PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอย้อนรอยนักเตะบาร์เซโลนาชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2009 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2009 เป็นเกมการแข่งขันคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนผลการแข่งขันในเกมคืนนั้น ก็เป็นทางฝั่งทีมเจ้าบุญทุ่ม เอาชนะไปได้ 2-0 โดยได้ประตูจากซามูเอล เอโต้ในนาทีที่ 10 และเลโอเนล เมสซี่ในนาที 70 ทำให้บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 3 มาครองได้สำเร็จ นั่นทำให้ในคลิปนี้ เราจะพามาย้อนชมขุนพลนักเตะบาร์เซโลนาชุดแชมป์ UCL ในปี 2009 ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง บาร์เซโลนามาในระบบ 4-3-3 โดยผู้รักษาประตูก็คือบิกตอร์ บัลเดส อดีตนายด่านชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 40 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ยังว่างงานอยู่ โดยงานล่าสุดของเขาคือการคุมทีมฮอตาสโมสรในสเปน ขยับมาที่แผงกองหลังทั้ง 4 คน เริ่มต้นจากทางฝั่งแบ็คขวา ก็คือกาเลสปูโยปราการหลังชาวสเปน ที่ต้องลงเล่นแบ็คขวาในเกมวันนั้น ปัจจุบันในวัย 44 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล เพราะงานล่าสุดของปูโย คือการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการของสโมสรบาร์เซโลนาเมื่อช่วงปี 2014 จนถึงปี 2015 ยายาตูเล่ มิดฟิลด์ชาวไอวอรี่โคสต์ต้องถอยมายืนเซนเตอร์ในเกมคืนนั้น ปัจจุบันในวัย 39 ปี เคยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมสโมสรในรัสเซีย เคราดปิเก้ปราการหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 35 ปี ยังคงค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนา ซิลวินโย แบ็กซ้ายชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 48 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ โดยทีมล่าสุดที่คุมทัพก็คือโคลินเทียน สโมสรในบราซิล มาที่แผงมิดฟิลด์แดนกลางทั้ง 3 คน เริ่มต้นด้วยเซคิโอ บุสเกต มิดฟิลด์ตัวรับชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 33 ปี ยังคงค้าแข้งอยู่กับทีมบาร์เซโลนา และก็เป็นกัปตันทีมของสโมสรอยู่ในปัจจุบัน ชาบี้ เอร์นันเดส มิดฟิลด์ชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 42 ปี ได้กลับมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาอยู่ในปัจจุบัน อันเดส อิเนียสตา กองกลางชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 38 ปี ค้าแข่งอยู่กับสโมสรวิเซลโกเบ ทีมในเจลีกญี่ปุ่น ส่วน 3 ประสานแนวรุกของทีม นำโดยเลโอเนล เมสซี่ กองหน้าชาวอาร์เจนตินา ยืนในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งปัจจุบันในวัย 34 ปี ค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง เธียรี่ อองลี กองหน้าชาวฝรั่งเศส ประจำการในตำแหน่งปีกซ้าย ปัจจุบันในวัย 44 ปี ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย ผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ ซามูเอล เอโต หัวหอกชาวแคเมอรูน ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ปัจจุบันในวัย 41 ปี เป็นประธานสมาคมฟุตบอลแคเมอรูนมาที่ตำแหน่งตัวสำรองทั้ง 7 คนของทีม คนแรกก็คือโคเซ่ มานูเอล ปินโต นายด่านชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 46 ปี ผันตัวเองมาเป็นศิลปิน ซึ่งสามารถเข้าไปติดตามได้ทาง channel YouTube ปินโตวาฮิน มาตินกาเซเลสปากาหลังชาวอุรุกวัย ปัจจุบันในวัย 35 ปี ค้าแข่งอยู่กับเลบันเต้ มาร์คบูนิซากองหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 30 ปี ค้าแข่งอยู่ในลีกกาตาร์กับสโมสรอัลอาราบี เซดูเกอิตา อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติมาลี ปัจจุบันในวัย 42 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี 2017 ไอเดอร์ กุดยอนเซน อดีตแนวรุกทีมชาติไอซ์แลนด์ ปัจจุบันในวัย 43 ปี เคยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไอซ์แลนด์ โบยานเกกิช กองหน้าชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 31 ปี ค้าแข่งอยู่กับวิเซลโกเบ สโมสรในเจลีกญี่ปุ่น เปโดโรดิเกส กองหน้าชาวสเปน ปัจจุบันในวัย 34 ปี ค้าแข่งอยู่กับลาซิโอ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีนักเตะตัวหลักของบาร์เซโลนาที่ชวนลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศ โดยคนแรกก็คือดานี่ อัลเวส แบ็กจอมบุกชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 39 ปี เพิ่งย้ายกลับมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนาอีกครั้ง เอริก อาบิดาล แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย 42 ปี เคยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาในช่วงระหว่างปี 2018 จนถึงปี 2020 อเล็กซานเดอร์ เคลป แนวรุกชาวเบลารุส ปัจจุบันในวัย 41 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล และราฟาเอล มาเกส กองหลังชาวเม็กซิโก ปัจจุบันในวัย 43 ปี เคยทำงานเป็นผอ.กีฬาให้กับสโมสรในเม็กซิโก ส่วนผู้จัดการทีมของทัพต่างดาว ก็คือเป๊ป ควาดิโอลา อดีตกุนซือและนักเตะของบาร์เซโลนา ซึ่งปัจจุบันในวัย 51 ปี เป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ